สวัสดีจ้า
อันนี้หนวดอะไรนี่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ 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 หอย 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 หอยแครงเลือดๆจ้า
ไม่เป็นไรหรอก
หอยแครงเลือดๆนี่ครับ เราจะตำเมนูหอยแครง หอยแครง หอยแครง นี่ครับ
แข็งค่ะแข็งแน่
แครงค่ะแครงแหนของแพรวอ่ะเฮ้ย นี่ครับ เอาเลือกขนาดนี้พอดีพอดีสำหรับตูนชอบแบบนี้ครับทำพอดีพอดีพอดี ไข่เจียวแหนมเราด้วย แหนมเรายังไม่หมด นี่ระหว่างนั้นน้องแพรวบรรเลงนะครับ นู่นมะนาวอยู่นู่นนะที่รักเขาหั่นให้แล้ว
ครับ
ฝีมือน้องแพรวไม่ต้องพูดถึง มีผักชีใบเลื่อยอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราโรยผักชีใบเลื่อยทีหลัง ปรุงรสตามใจชอบเลย บีบมะนาวไปครับผม
รับ รสชาติแบบแปลกๆ
ปรุงรสตามใจชอบได้เลยจ้ะ นัวอยู่ นี่ครับ ไข่เจียวแหนม หุงข้าวแล้วกินข้าวสวย เราให้เขาไอ้นี่ก่อนนี่ก่อนทุกคน
เป็นโลกัน
นำเสนอหอยมากๆหอยเด้งๆ
ที่รักคะ ที่รักคะล้างใบนี้น้อยจ้า
เรามีลูกแรดิสแรดิสดิสดีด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 ทุกคน
โยโย่
<laughs> น้องแพรวไปล้างอยู่ครับ เราก็ปรุงไข่ของเรา
โอ้ยก็ได้โตกันหนุ่ยคุณ
โอ้ยทำอุทานเพื่อนเนาะ เอาครับ ใส่หอยลงไป
เดี๋ยวไปเลยจ้าอู้ก็ได้โตกันหนุ่ย
โอ้ย โอ้ย หอยหล่นทุกคน น้องแพรวก็อุทานแต่ละคำเนาะ นี่ครับ
คุณเลยนะคะ
จ้ะ นี่ครับเอ้ย เราคนเอาทุกคน เราปรุงรสตามใจชอบเราแล้ว จี๊ดจ๊าดมาก แล้วก็ใส่อะไรครับ
หอมเปรย์ค่ะ
ผักหอมเปรย์ เสร็จแล้วเหรอครับ
เสร็จแล้วค่ะ
จะทำการเทลงไปกับผักของเรา โอ้โห มันน่ากินตอนเทนี่แหละทุกคน
อุ้ยมันท่วมผักเขาละ
น้ำลายแตกจวดจ้าดครับ
มาจ้า
โอ้ย จานใหญ่ๆเลย ป้าโถ โถ น่ากินมากครับทุกคน ไข่เจียวเราก็ เสร็จแล้วครับผม มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาครับมากินข้าวกัน
อะไรบ้าง ข้าวห้อนกับเผ็ดๆปะเนี่ย
ร้อน
ไปกินลูกอันนี้กัน
เลยแรดิต
ก็แลดี แลดี
เขาว่ามันเหมือนหัวไชเท้า
อืมอืมอร่อย
แจ้งว่ากล้องมันเอียงนะ
อืม
แป๊บนึงนะทุกคนขยับว่ะ โอเคเนาะ
ค่ะ แล้วก็กับข้าวเขาเยอะอะ
ไม่เยอะหรอกตัวเองกินข้าวบ้างเดี๋ยวปวดท้อง เป็นไงฝีมือน้องแพรว นี่ ถ้าเกิดไปกินตามร้านนะจานกี่ร้อยไม่รู้นะตัวเองเนาะ
หอย50 บาท
แข็งแข็ง ลูกนอนอยู่ในห้อง
จะหลับแล้วค่ะ
กินข้าวผัดไป ตูนชอบกินแบบน้ำส้มตำ คลุกข้าว อร่อย ลองกินลองกินหน่อยเลย
อืม ค่ะ อร่อยไหม
เอาตูดออกก่อน
อร่อย
เคยกินครั้งหนึ่งอ่ะ นานแล้ว
หัวเล็กแค่หัวแค่นี้อร่อย
หอมอร่อยดี กรุบ อร่อยทุกคน ไปเจอเขาขายพอดีไงครับก็เลยซื้อมากี่บาทไม่รู้ต้องแพรซื้อ
40ค่ะ
ชอบเมนูแซ่บ
หอยสดอยู่นะจริงเนาะ
ๆสดมาก หอยสดมากๆครับ ลวก
สีมันจะ
แบบนี้กำลังดี ปัจจุบันตอนหมดแล้ว
ก็เห็นสตออยู่ตลาดอยู่เนาะ
เหรอ วันนี้ไปไม่ถึง
อืม ค่ะ
มือเลยแบบ บ้านเราเองใช้มือได้สบาย ต้นหอมน่ารักเลย น้องแพรบอกว่าเหมือนคนซื้อ <laughs> หอมหอม เดี๋ยวจะไปพาไปทุ่งนาช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับดูแลสุขภาพ โควิดระบาดทั่วโลกที่ประเทศไทยยิ่งหนักตอนนี้ หนักมาก น้องที่รักเนาะ
ครับ เผ็ดอยู่นะ
ไม่มีอะไรทำก็เปิดช่องตูนบ้านนาดูย้อนดูคลิปให้ด้วยนะครับ YouTube มันไม่ค่อยแจ้งเตือน มันจะบอกทุกคลิปอ่ะ อร่อยดีอ่ะ จะดิ้นเนี่ย น่ารักอ่ะหัวมันน่ารักทุกคน ตะมุตะมิ โอ้ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เสียดายมะนาวอ่ะมันไม่ได้บีบแบบ
นี่เราก็รับรถอยู่นะที่รักระแวงไปหมดแล้วช่วงนี้
อย่าไปคิดเยอะจิตตก
<laughs>
ปล่อยตามเวรตามกรรม
กูติดยังวะอะไรเงี้ย
อืมถ้าเราคิดเยอะ จิตตก ไม่กล้าไปไหนขอแค่แบบ เราใส่หน้ากากก็พอแล้ว จิตตกก็เครียดด้วย
พูดอย่างนี้นะ มีการแบบเต้งทำไมเขาปวดหัววะเออนะน้องแพรวอ่ะ
อากาศร้อน
อากาศร้อนปวดหัวทุกคนขั้นเนื้อขั้นตัว หลับแล้วมั้งผู้ชายที่รักเงียบเพีย
อืม
หลับเร็วก็ไม่ดี เดี๋ยวชอบตื่นมากลางคืนอ่ะ
เอาไม่แพง ทุ่ม
เอง
นางเพลียไงเขาจะหลับเร็ว
อร่อยไหมคะฝีมือตัวเอง
อร่อยอร่อยมั้ง
อร่อย วันนี้ไป ว่าจะแกงเนื้อ แกงเขียวหวานเนื้อ เนื้อจะหมดเนาะไม่มีเนื้อต้องรอทำพรุ่งนี้ ซื้อเครื่องมาแล้วอยากกินแกงเขียวหวานเนื้อครับ
เดี๋ยวเขาซื้อขนมจีนมาแล้ว
แกงเขียวหวานเนื้อติดมันอ่ะ อร่อยมันก็จุดๆไม่ก็เนื้อน่องลาย จุดๆอร่อย
ทำไมต้องเลือกยาน้องลาย
ก็มันลาย มันเป็นส่วนที่อร่อยนะเนื้อน่องลายอ่ะ น้องที่รักลายอร่อยไหม
ฮะ จะแปดบท
อะไรที่มันละลายอร่อย
เหรอ
ว่าแล้วก็อยากกินผัดหอยลาย
พริกเผาเหรอคะ
ผัดโหระพา
ชอบพริกเผา
แต่ที่เราชอบแต่พริกเผาอ่ะ
หอยผัดฉ่า เฮ็ดออส่วนกินบ่
เอาส่วนกรอบเหรอ่ะ หอยนางรม
อ่า
มันก็เหมือนไข่เจียว หอยนางรมปะ
เผ็ดปังเยอะ จริงๆเขากินข้าวหมดเลยอ่ะ
ข้าวนิดเดียวนะทุกคน
คนหัวน้อยๆอ่ะ ต้องจิ้มน้ำมัน
การ์ตูนไม่ต้องคนนี้
เขาไม่กัดค่ะเขากิน
เหรอ จุบเลยเนาะ ไม่เขาหายไปไหนไม่รู้ ไม่
อยู่ในรถ
เหรอ <laughs> หาไม่ตัวเองไม่เจอ ไม่ต้องแผ่วกัดหัวเนี่ยแบบมันกรุบกรอบมาก
ใช่ปะ
ใช่ หมดแล้วบอก
นี่เขาที่ซื้อไปบ้านอยู่อีบ้านเขามีขายปะวะเอ้ยมีอยู่มีอยู่
หมดแล้วบอก
บอค่ะ เราต้องเหอะ
อืม
ต้องแบบ น้ำราด
แล้วแบบช่ำ
อืม ไม่ออก
ๆหอมจังเลย อุ้ยลืมตัววะ
ฮะ
18 บวกแล้วทุกคนแหมมันแสดงความรักใส่กันนี่แหละเมื่อก่อนน้องแพรวหอมตูนบ่อยจะตาย เดี๋ยวนี้เลิกหอมแล้วทุกคนหมดโปรโมชั่น
ไม่ได้หมดโปรที่รัก ที่รักทำตัวไม่น่ารักเหมือนเดิม
<laughs>
เขาก็เลยไม่หอมตัวเอง
เขาก็ไปรับที่ร้านแล้วได้5 เดือนแล้วหมดโปรแล้ว
เขาก็ไม่รักจริงละ เขาจะทิ้งตัวเองไปแล้ว
ไปด้วย น้องแพรวทิ้งตูนแล้วนะทุกคน น้องแพรว บอกแล้ว เดี๋ยวนะกินขนมนะเอามาเนี่ย
ค่ะ อืม
โอ้ยถ้าเกิดใส่ไม้นี่หูแตกเลยเนี่ยคนดูอะ เสียงกรอบอะ หิวจะน้ำทุกคนวันนี้หิวจะน้ำหิวจะน้ำ คอแห้ง หน้าร้อนเนาะสงกรานต์อยู่บ้านนะครับ
เขาอยากไปล่องแพอ่ะ
เนาะ ต้องรอหมดโควิดก่อนนี่แหละ เก็บตังค์
หนูเคยไปเล่นล่องแพแล้วหนูไปเก็บลูกหว่า ว่า ภาษาอีสานว่า เคยกินไหม
เคย
ยังอร่อยไหม
เอาข้าวไหม
ไม่ค่ะ
เล่นรีบเล่นให้หมดเด้อเดี๋ยวได้ หมดอยู่แล้วแหละไม่เหลือโอเคคลิปนี้ไว้สำนี้เนาะ ไว้สำนี้บอ ไปแล้วครับ รอดูคลิปต่อไปเมนูแซ่บๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับฝากดูย้อนดูคลิปด้วย YouTube มันไม่แจ้งเตือนจริงๆมันเตือนไปบางคนบางคนก็ไม่เตือนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนน้องแพรก็ไม่ค่อยเตือนเนาะ ใช่ไหม น้องแพรก็ไม่ค่อยเตือนเหมือนกันครับ หนูก็เลยรู้แล้วก็มี FC คอมเมนต์บอกหรืออะไรเงี้ย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาที่รักปิดกล้องดิ
เอาเหรอ
จ้า
นั่นเหรอ